เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยอยู่กับผม Lentroyer อยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ อ่านถูกปะวะ โอเค น่าจะใช่นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้ถาวรนะครับ ที่ดองมานะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นตู้มือใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไป10ครั้งแรก ผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าแอนิเมชันมันเป็นยังไง การเปิดกาชาเกมนี้ โอเค โอ้เป็นอย่างนี้ โอเค เอ้ย อันนี้ม่วงเหรอ อันนี้คือม่วงใช่ไหม หรือเปล่า <laughs> โอเค กดข้ามเลยแล้วกัน โอ้ได้น้องคนนี้มา <laughs> เขาชื่ออะไรนะ <laughs> น้องน้ำแข็งนะครับ เอาไป20เฮ้ยช้า ไปครับ โอเค ม่วงกดข้ามไปเลย โอเค ได้ดาบนะครับอ๋อได้ปืนด้วย โอ้โห ดาบกับปืนอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เรื่องสักอัน โอเค มา30โอ้โห ม่วง ม่วงกันยาวๆโอเคกดข้ามไปเลย
悪事に手を染めない限り、
เฮ้ย
この刃と相対することはないでしょう。
ดันจินนะครับ ไม่รู้เก่งหรือเปล่า โอเค ได้ เท่าไหร่แล้ววะ อันนี้40นะครับ ไป โอเค โอ้โห ม่วงยาวๆ มันเอาการันตีเลยวะ โอ้โหแม่งเอ้ย เอากดข้ามเลยนะครับ เย้โอ้ได้อาวุธครบเซตเลยปะเนี่ย มา เอา50น่าจะการันตีแล้วนะ มาดูว่า5ดาวตัวแรกของ ID ผม เขาจะเป็นใคร มาขอตัวที่แบกได้หน่อยนะ โอเค มัน50ใช่ไหม โอเค ทองแล้ว มา ใครวะ โอเค3อุ้ย จัง โอเค4นะครับ ไป5 6 7 8 9โอ้โห อันสุดท้ายเลย10ครับ เขาก็คือ โอ้ ไอ้หนุ่ม เพิ่งจะเล่นเรื่องมันจบไป <laughs> เฮ้ย ดีเปล่าวะ เขาดีหรือเปล่าตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนนี้ โอเค ได้เป็นนักเชิดสิงโตมานะ ชื่อว่าอะไร หลิงหยางนะครับผม โอเค อันนี้คือเขาจะให้เลือกใช่ไหม เลือกใครเดีย ชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับเวอรีน่า นะครับ เพราะว่า นางฮิวได้ ก็ต้องเลือกเป็นตัวนี้ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เปิดอีกกี่ครั้งมาเนี่ย80ครั้งมาเลย มาดูว่าจะมาก่อนไหมนะครับ ไป10ครั้งแรก โอ้โห ม่วง โอเค อาวุธอีกแล้วไป20โป้เข้าให้ เคม่วงกันยาวๆเฮ้ยเกลือเหมือนกันนะในกาชาเกมเนี่ยถือว่าอันนี้มาลองเชิงก่อนนะครับเป็นตู้ถาวรไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้ตู้เอาจริงนี่ค่อยซีเรียส <laughs> เฮ้ยทองแล้วว่ะเอาว่ะโอเคอันนี้คือได้เลยใช่ไหมเพราะว่าผมเลือกเวอรีน่าแล้วไงก็น่าจะได้น้องเลยอุ้ยใครเนี่ย
いつものおしゃべりタイムね。
อุ้ย
今回のお悩みは？
เถาฉีเหรอใช่ไหมอ่านถูกป่าว <laughs> ชื่ออ่านโคตรยาก โอเคได้วอร์ลีน่าเรียบร้อยแล้วนะครับมีแอนิเมชันด้วย
笑って。
โอเค มาเหลือเท่าไหร่ ดูสิโอ้ตู้หายไปเลยว่ะ โอเคอันนี้เป็นเอาไว้เลือกนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนตัวนี้ มาอีก50ครั้งนะครับผมจะเอาเป็น เอ๊ะหรือจะเปิดอาวุธดีวะ อาวุธดีไหมตัวละครมันจำเป็นขนาดนั้นไหม เอาเป็นตัวละครนี่แหละนะครับยิ่งตัวละครเยอะก็น่าจะยิ่งดีนะโอเคเอาตัวละครนี่แหละไปลุยกันเลย เพราะว่าอาวุธเดี๋ยวเราไปทำเอ็กโคสวยๆมันก็น่าจะได้มั้งใช่ไหม น่าจะได้ <laughs> โอเค
お宅は結構です。
อุ้ย
合理的なオーダーであれば、この手で実現させてやりましょう。
มอ เตฟิ มอเตฟีมอเตฟินะครับผม4ดาวโอเค ไป20โอ้โหม่วงกัน กระจุยกระจาย ขออีกทองหนึ่งได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละ ไป ทองมา โอ้โหม่วงโอเคกดข้ามไปเลยครับยังอีกแล้วไป40เฮ้อโอ้ย น่าจะถึงการันตีเลยครับแต่ลูกไอ้นี่ผมหมดแล้วไง เคไป10ครั้งสุดท้ายนะครับทองหรือเปล่า มับม่วงกระจุยกระจาย <laughs> เอ้ยได้ลุงว่ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการมาสุ่มตู้ถาวรนะเหตุผลที่ผมเลือกที่จะมาสุ่มก็เพราะว่า ไอ้ตัวนี้นะครับผมร้านค้าตัวนี้มันจะรีแล้วนะครับมันสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นสายเติมน้อยหรือสายฟรีนะครับเราต้องแลกตัวนี้ไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแลกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันหมดอายุก่อนโอเค มาผมจะแลกลูกทองกับอาวุธแค่นี้พอ นะครับ โอเคส่วนตัวนี้เราจะไม่แลก มันไม่โอเคตัวนี้ไม่โอเค <laughs> ไม่แลก โอเคได้อะไรบ้างนะเมื่อกี้ อ๋อสมาชิกใหม่ ปลดล็อกกันเต็มเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปดูสักครู่นะครับ กลุ่มดาวของหยางหยาง คนนี้นักพากย์เดียวกันกับคอลินใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ นี่ได้กลุ่มดาวที่2มา แล้วก็น้องคนนี้ นะครับ เป็นน้ำแข็งไง โคตรแจ่มลุงมา เดี๋ยวกำลังปั้นลุงอยู่นะครับช่วงนี้แล้วก็เด็กหนุ่มผู้เชิดสิงโตนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่ได้ทดลองเล่นแล้วก็เหมือนจะตีบนอากาศมันอยู่นะครับ อันนี้ใครวะ <laughs> แล้วก็คนนี้แล้วก็คนนี้ โอเคนี่ก็คือตัวที่โอ้ยแหลกแหลก แหลกแหลกแหลกโอเคนี่ก็คือตัวที่ผมได้มานะ เหมือน เขาจะเก่งอยู่นะตัวนี้ แบบตีบนอากาศได้นะครับตีไงวะ <laughs> แล้วก็เวอร์ลิน่าอันนี้ได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับเพราะว่าน้องฮิวได้นะครับแจ่มอยู่ โอเคแล้วก็ เจ๊เบิ่มเบิ่มนะครับโอ้โห เฮ้ย
私が守る。
ขนาดนั้นเลยเลย <laughs> โอเค ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ กาชาถาวรนะใกล้มาแล้วตัวที่ผมจะเปิดก็คือ เจ๊ที่เหมือนยาเอะมิโกะในเกมค่ายโฮโยนะครับ Genshin Impact นะใกล้มาแล้วแต่ตอนนี้ก็รอตู้นี้ไปก่อนอีก2วันเอง โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ